Podcast by D I T P Chicago.
ช่วง เล่าข่าวการค้า
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เล่าข่าวการค้าโดยสคต Chicago สาระดีๆที่จะมาอัปเดตข่าวสารด้านเศรษฐกิจและการค้าในสหรัฐเป็นประจำกับสคต Chicago ครับ ภาวะการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในช่วงที่ผ่านมา ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของผู้บริโภคทั่วโลกและชาวอเมริกันในหลายๆด้าน รวมถึงการออกเดทและการตัดสินใจแต่งงาน ซึ่งส่งผลกระทบต่อยอดจำหน่ายแหวนหมั้นเพชรในตลาด ทำให้แนวโน้มชะลอตัวลงอย่างเห็นได้ชัดในช่วงที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าปัจจัยด้านสถานการณ์การแพร่ระบาดที่คลี่คลายลงไปมาก ผู้คนสามารถดำเนินชีวิตได้ตามปกติ จะทำให้ชาวอเมริกันตัดสินใจแต่งงานมากขึ้น และส่งผลทำให้ตลาดค้าปลีกเครื่องประดับเพชรในสหรัฐขยายตัวเพิ่มขึ้นในปีนี้ โดยบริษัท Signet Jewelers จำกัด ผู้ประกอบการค้าปลีกสินค้าอัญมณีและเครื่องประดับรายใหญ่ที่สุดของโลก สำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่เมืองเอครอน รัฐโอไฮโอ ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของผู้ค้าปลีกสินค้าอัญมณีและเครื่องประดับชื่อดังรายใหญ่ในสหรัฐหลายแบรนด์ เช่น Jared Blue Nile Diamond Direct Kay Jewelers และ Sales เป็นต้น ได้เปิดเผยข้อมูลว่าปัจจัยด้านไลฟ์สไตล์ของชาวอเมริกันที่สามารถออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านได้ตามปกติในขณะนี้ จะทำให้อัตราการขอหมั้นในกลุ่มผู้บริโภคชาวอเมริกัน ขยายตัวเพิ่มขึ้นจากประมาณ สองจุดหนึ่ง ถึง สองจุดสอง ล้านคู่ต่อปีในปีที่ผ่านมา เป็นราว สองจุดห้า ล้านคู่ในปีนี้ โดยแนวโน้มดังกล่าว น่าจะมีส่วนช่วยกระตุ้นให้ยอดจำหน่ายสินค้าอัญมณีและเครื่องประดับในสหรัฐขยายตัวเพิ่มขึ้นตามไปด้วย โดยเฉพาะกลุ่มสินค้าแหวนหมั้นเพชรและแหวนแต่งงานที่มีสัดส่วนตลาดเกือบครึ่งหนึ่งของมูลค่าตลาดสินค้าอัญมณีและเครื่องประดับทั้งหมดของสหรัฐ ทั้งนี้ภาวะเศรษฐกิจในสหรัฐที่ยังคงต้องเผชิญกับภาวะความผันผวนหลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นภาวะอัตราดอกเบี้ยในตลาดที่ปรับตัวสูงขึ้น รวมถึงอัตราเงินเฟ้อที่ยังคงส่งผลกระทบต่อราคาสินค้าในตลาด จะส่งผลทำให้ชาวอเมริกันยังคงมีพฤติกรรมระมัดระวังการใช้จ่ายและเลือกซื้อสินค้าอยู่ โดยเฉพาะกลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือย ประกอบกับวิวัฒนาการในด้านการผลิตเพชรแท้จากห้องปฏิบัติการหรือ Lab Grown Diamond ที่ก้าวหน้ามากขึ้น ทำให้เพชร Lab Grown ในตลาดมีราคาถูกกว่าเพชรแท้จากธรรมชาติสูงถึงร้อยละ แปดสิบถึงเก้าสิบ เลยทีเดียวครับ จากข้อมูลสถิติราคาเพชรในตลาดเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพชรจากแหล่งธรรมชาติขนาด หนึ่ง กะรัตจะมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ประมาณ สองพัน ถึง หกพัน ดอลลาร์สหรัฐ ในขณะที่เพชร Lab Grown ที่มีขนาดเท่ากัน จะมีราคาจำหน่ายในตลาดเพียงประมาณ สี่ร้อย ถึง หนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น ถูกกว่าเพชรจากแหล่งธรรมชาติถึงกว่าร้อยละแปดสิบ นอกจากนี้ คุณลักษณะทางกายภาพและคุณสมบัติทางเคมีของเพชร Lab Grown ยังไม่มีข้อแตกต่างจากเพชรธรรมชาติ อีกทั้งการผลิตเพชร Lab Grown ยังสามารถผลิตเพชรที่มีความใสได้มากกว่าเพชรตามธรรมชาติที่มักจะมีสิ่งสกปรกเจือปน และยังสนับสนุนแนวโน้มความต้องการของกลุ่มผู้บริโภคในตลาดปัจจุบันที่ให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รวมถึงการดำเนินธุรกิจในอุตสาหกรรมอย่างโปร่งใสและเป็นธรรม ปราศจากการใช้แรงงานเด็กแรงงานทาสแรงงานบังคับ ซึ่งมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับการดำเนินอุตสาหกรรมเหมืองเพชรในหลายประเทศทั่วโลกด้วย จากปัจจัยที่กล่าวมาข้างต้น ส่งผลทำให้ผู้บริโภคชาวอเมริกัน โดยเฉพาะกลุ่มประชากรรุ่นใหม่ที่กำลังอยู่ในวัยสร้างครอบครัว หันไปสนใจเลือกซื้อเพชร Lab – Grown มากขึ้น จนทำให้ตลาดเพชร Lab – Grown ในสหรัฐขยายตัวเพิ่มขึ้นสูง ซึ่งปัจจุบันก็มีผู้ประกอบการค้าปลีกรายใหญ่ในตลาดหลายราย เช่น ห้าง เจ ซี เพนนี และห้างวอลมาร์ท ได้หันมาทำตลาดจำหน่ายสินค้าเพชร Lab – Grown มากขึ้น หรือแม้กระทั่งบริษัท De Beers ผู้ประกอบการทำเหมืองแร่และจำหน่ายเพชรรายใหญ่ที่สุดของโลก ก็ยังได้พิจารณาปรับกลยุทธ์ หันไปลงทุนในกิจการผลิตเพชร Lab – Grown ภายใต้ชื่อ Lightbox เพื่อรองรับกับแนวโน้มการขยายตัวของตลาดเช่นเดียวกัน โดยรวมคาดว่าตลาดเพชร Lab – Grown ทั่วโลกจะยังคงมีแนวโน้มขยายตัวเพิ่มขึ้นเป็นมูลค่าทั้งสิ้น ห้าหมื่นห้าพันหกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ หรือคิดเป็นอัตราการขยายตัวเฉลี่ยร้อยละ เก้าจุดแปด ต่อปี ทั้งนี้เพชรเป็นเครื่องประดับอัญมณีล้ำค่าที่หลายฝ่ายต่างใฝ่ฝันและต้องการที่จะครอบครองเป็นเจ้าของ ในช่วงหลายร้อยปีที่ผ่านมา มีการทำอุตสาหกรรมเหมืองเพชรอย่างจริงจังเพื่อแสวงหาเพชรมาตอบสนองความต้องการของตลาดอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตาม ปริมาณเพชรธรรมชาติในตลาดส่วนใหญ่ มักจะอยู่ในมือของผู้ประกอบการค้าเพชรรายใหญ่เพียงไม่กี่รายในโลก ซึ่งมีอำนาจในการกำหนดราคาในตลาด ทำให้มีราคาอยู่ในระดับสูงเมื่อกระแสผู้บริโภคในตลาดหันไปเลือกซื้อเพชร Lab – Grown มากขึ้น ก็ย่อมส่งผลทำให้ความต้องการซื้อเพชรธรรมชาติลดลง และทำให้ราคาเพชรธรรมชาติในตลาดปรับตัวลดลงตามไปด้วย จึงน่าจะส่งผลทำให้อัญมณีและเครื่องประดับเพชรธรรมชาติสามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้นในอนาคต ในส่วนของผู้ประกอบการไทยนั้น แม้ว่าประเทศไทยจะไม่มีเหมืองเพชรในประเทศ แต่ก็มีมูลค่าการส่งออกเพชรไปยังตลาดสหรัฐอยู่บ้าง ซึ่งโดยมากจะเป็นการนำเข้าเพชรเพื่อขึ้นเป็นตัวเรือนเครื่องประดับ และส่งออกต่อไปยังประเทศต่างๆในส่วนของคุณภาพฝีมือแรงงานไทยเอง ก็เป็นที่ยอมรับในกลุ่มผู้ประกอบการค้าปลีกในระดับสากล ดังนั้นหากไทยสามารถสนับสนุนให้ผู้ประกอบการในอุตสาหกรรม หันไปผลิตเพชร Lab – Grown เพื่อใช้เป็นวัตถุดิบป้อนเข้าสู่อุตสาหกรรมทดแทนการนำเข้าวัตถุดิบจากต่างประเทศ ก็น่าจะช่วยส่งเสริมการสร้างเสถียรภาพด้านวัตถุดิบการผลิตในอุตสาหกรรมของไทยได้ในอนาคต และนั่นก็คือทั้งหมดของข่าวเด่นในวันนี้ สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดโอกาสรับฟังข่าวสารใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ
เล่าข่าวการค้า โดยสคต Chicago.